สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวแพ็กเกจบูสเตอร์ปั๊มที่ทางบริษัทเตรียมส่งไปใช้งานที่โรงแรมขนาด 48 ห้องพักความสูง 4 ชั้นนะครับ ที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับสำหรับปั๊ม ชุดนี้จะนำไปใช้สูบน้ำจากถังเก็บน้ำด้านล่าง ส่งตรงขึ้นไปใช้บนอาคารนะครับ ในชุดนี้จะประกอบด้วยปั๊มน้ำยี่ห้อ Grundfos รุ่น CM15-3 มี 3 ใบพัดนะครับขนาด 4 กิโลวัตต์ 5.5 แรงม้า ไฟฟ้า 380 โวลต์ทำแรงดันสูงสุดได้ที่ 5.1 บาร์ สูบน้ำสูงสุดได้ที่ 21 คิวต่อชั่วโมงต่อตัวนะครับ เป็นแพ็กเกจบูสเตอร์ปั๊มแบบปั๊มคู่นะครับ มีปั๊ม 2 ตัวสลับและช่วยกันทำงานนะครับ ถ้าทำงานพร้อมกัน 2 ตัวก็จะได้น้ำ 42 คิวต่อชั่วโมงนะครับ ประกอบถังน้ำขนาด 300 ลิตร ยี่ห้อไฮโดรไลน์ ตู้ควบคุมเป็นแบบกันน้ำ2ชั้นมีกระจก สามารถเลือกใช้งานได้ทั้งแบบ auto และ manual มีฟังก์ชันการตัดน้ำต่ำ กว่าระดับที่ถังดูดนะครับ Low level ใช้ชุดอิเล็กโทรดในการควบคุมนะครับ Pressure switch ยี่ห้อ Danfoss สำหรับ pressure switch จะมี 2 ตัวนะครับ ด้านซ้ายเรียก pressure switch หลัก ส่วนด้านขวาเรียก pressure switch เสริม pressure switch หลักจะตั้งให้ปั๊มเริ่มทำงานที่ 3.5 บาร์ และหยุดการทำงานที่ 4.5 บาร์ ส่วน pressure switch เสริมจะตั้งให้ปั๊ม เริ่มทำงานที่ 3 บาร์ และหยุดการทำงานที่ 4 บาร์นะครับ ตรงกลาง pressure gauge นะครับตัววัดแรงดันยี่ห้อ Silvertech เป็นเกจแบบน้ำมันนะครับ มีท่อร่วมทางจ่ายขนาด2นิ้วครึ่งพร้อมหน้าแปลนเกลียวประกบ มีท่อร่วมทางดูดขนาด2นิ้วครึ่งเช่นกันนะครับพร้อมหน้าแปลนเกลียวประกบ ประตูน้ำยี่ห้อกิตตาซาวา เช็ควาล์วยี่ห้อยูโรสต็อป มีวาล์วเดินน้ำใต้ถังขนาด 1 นิ้วนะครับ สำหรับ การเดินสายไฟนะครับจากปั๊มน้ำถึงตู้ควบคุมจะใช้เฟกกันน้ำในการร้อยสายไฟนะครับ แท่นฐานเป็นเหล็กรางขนาด 3 นิ้ว พร้อมยกสูง 10 เซนเพื่อความสวยงาม และลดการเกิดสนิมของฐานรองปั๊มสำหรับ คุณลูกค้าท่านใดสนใจแพ็กเกจบูสเตอร์ปั๊มงานคุณภาพ งานสวยๆ แบบนี้นะครับ จะเป็นสเปคนี้หรือสเปคอื่นๆ สามารถสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 081-682-5330 ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ